เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ใจขึ้น ปรากฏการณ์แรงแซงทางโค้ง ที่บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจักเทื่อ มาเกิดอยู่ที่บ้านโนนมีชัย หมู่บ้านที่ติดกับบ้านหนองหลวงที่สุด เขาเจ้าว่าพากันพ้อพญานาคว่าซั่นว่า กลายเป็นเรื่องเด่นประเด็นร้อน ฮ้อนแห้งแซงทางโค้ง เมื่อมีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เชื่อมโยงกับความฝันที่เป็นจริง ฝันของไผน่ะก็น่าสิฮู้กันอยู่ ปรากฏการณ์นี้ยังบ่มีคำอธิบาย ว่าเกิดขึ้นได้จังใด หรือบ่มีไผกล้าพิสูจน์ณห้วยบักเบ้า ซื่อนี่ผู้ใดตั้งคนแรกข่อยก็บ่การันตี สรุปแล้วข่อยบ่ฮู้นั่นล่ะ แต่ที่แน่ๆ มีผู้คนมากหน้าหลายตา หลายหมู่บ้านหลายจังหวัด ได้ยินข่าวเรื่องนี้ ได้เดินทางมาพิสูจน์ บ่ว่าสิมาจากหมู่บ้านใกล้ๆ จนถึงเมืองสกลหรือโพนพิสัย ก็มาร่วมตัวกันเพื่อพิสูจน์ ให้เห็นด้วยหน่วยตาเจ้าของ ณห้วยบักเบ้า บ้านโนนมีชัย ตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือไทบ้านทั้งหลาย หรือแม้แต่สิเป็นหัวเล็กเด็กน้อย เขาเจ้าก็ลงเสียงเดียวกันว่า เป็นปรากฏการณ์ ที่พญานาคออกมาแสดงปาฏิหาริย์ ให้ไทบ้านทั้งหลายได้เห็น บ่ว่าสิเป็น ปรากฏการณ์แสงสะท้อนจากน้ำที่บ่มีผู้ใดเคยเห็นมาก่อน หรือว่าปรากฏการณ์ น้ำวนที่หาแหล่งที่มาบ่ได้หรือว่าเขาเจ้าบ่พากันหาบุ เป็นเรื่องเด่นที่มาแรงอีกเรื่องหนึ่ง ที่ข่อยบ่คิดสิพลาด นั่นคือ พญานาคเพิ่นสิบอกเลข มื้อขึ้นวันสิบห้าค่ำที่ผ่านมา มีการเว้าอย่างแพร่หลายว่า สิมีการให้โชคให้ลาภ แก่คนที่มาบูชาพญานาค อันนี้สิเป็นเลขโตใด ข่อยก็บ่ยังบ่ได้ยินข่าวที่แน่นอน แต่ว่าก่อนมื้อสิขึ้นสิบห้าค่ำ ได้มีรถกระบะวีโก้ วิ่งมาแรงแซงทางโค้ง ตกใจแสงไฟรถที่ผ่านสวนมาเฮ็ดให้เลยโค้งบ้านหนองหลวง เสียดเสาไฟฟ้าตำต้นไม้อย่างจังผ่ากลางป้ายทะเบียนหน้า หรือว่าสิเป็นตัวนี้ อันนี้ข่อยก็ก็บ่การันตี แต่ที่แน่ๆ อย่าพากันลืมเลขบ้านเจ้าของเด้อโนนมีชัย สิบเอ็ด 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 สิบเอ็ด
Okay. Okay. Yeah.